ทรุดอีกครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปีที่แล้วปี65ต้นปี65เริ่มทรุดอีกครั้งหนึ่งถึงขนาดว่าขยับตัวไม่ได้ลุกไม่ได้ มีเพื่อนๆในวงการหลายคนที่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเขาไปเยี่ยมกันที่บ้าน เพราะเราลุกไม่ได้แล้วอย่างพี่หมูอะไรเงี้ยเขาจะรู้เลยเพราะว่า ตอนนั้นนะคะเนื้อตัวคือขยับตัวไม่ได้แล้วอะ นิ้วล็อกปลายมือปลายเท้าชาคือไม่มีแรงแล้วอะไม่มีแรงที่จะลุกแล้ว ล็อกหมดทั้งตัว เหมือนเราหมดแรงอะค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะก็ได้พี่หมูอะค่ะต้องขอขอบคุณพี่หมูนั้นอาทิตย์นี้ด้วยที่พยายามไปเคี่ยวเข็นซึ่งตอนแรกนะคะก็พูดตรงๆอะค่ะว่าครั้งแรกไม่ได้มีความเชื่อเลยใน X39
อืม
ด่าพี่หมูอีกต่างหากว่าใส่หน้าพี่หมูต่างหากพี่หมูทำไมพี่นี่โง่จังเลยอายุก็ขนาดนี้กันแล้วเนาะพวกเราเนี่ย โง่จังเอาไอ้แผ่นโกอีอะไรก็ไม่รู้เอามาให้แล้วก็บอกว่าช่วยนู่นช่วยนี่มันจะช่วยได้ยังไง ขนาดหมอให้กายภาพให้อะไรหนูยังช่วยอะไรหนูไม่ได้เลยหนูยังลุกไม่ได้เลยอะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่าฮะ
ตอนแรกคือเราโชว์โง่ก่อน เพราะเรายังไม่ได้ศึกษาแล้วเราอย่างที่บอกอะค่ะ ในระยะเวลา1ปีกว่าๆเกือบ2ปีไม่เคยออกนอกบ้านไปไหนเลย
อ๋อ
<laughs> เหมือนกบอยู่ในกะลาไม่เคยรู้เรื่องโลกภายนอกใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นไม่รับรู้อะไรของภายนอกทั้งหมดว่าเขามีอะไรเขามีอะไรมาใหม่มีอะไรไม่รู้เรื่อง ก็คือฉันจะอยู่ของฉันอย่างนั้นแหละใครอย่ามายุ่งกับฉันก็แล้วกัน นะคะแต่พี่หมูก็ต้องขอขอบคุณพี่หมูไม่ละความพยายามที่จะไปฉุดไปดึงเอาออกมาให้ได้
อืม ก็เท่ากับว่าเราใช้กี่เดือนพี่ตามนี้เขาถามว่าใช้กี่เดือน
ใช้กี่เดือน ใช้กี่เดือนก็พูดตรงๆว่าใช้ไปมันเหมือนปาฏิหาริย์นะ แค่2วันแรกวันแรกรู้สึกเบาตัววันที่2เริ่มขยับตัวได้พอวันที่ 3ปลายขาลงจากเตียงมาหย่อนขาได้อะอ้าว
อ่า อ่า อ่า
มันเหลือเชื่อไหมล่ะพูดแล้วก็เหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนเวอร์อะ
คุณสิริพรให้ไปกี่แผ่น
คุณสิริพรให้มา1แพ็คแต่แจกเขาหมดเลยไว้5แผ่น <laughs> ได้ใช้เองจริงๆ 5 แผ่น
เขาไม่เชื่อไง
ค่ะ
อ่าเขาไม่เชื่อไง
ตอนที่ไม่เชื่อที่ให้เขาไปเขาเพราะว่าให้พี่สาวแท้ๆเลยค่ะเขาจะมาเยี่ยมที่บ้านทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเขาจะต้องมาเยี่ยมเพราะว่าเขารู้ว่ามาเยี่ยมไม่ได้มาเยี่ยมเฉยๆมาส่งข้าวส่งน้ำไว้ไง <laughs> นะเขามาเขาบอกว่าเขาปวดตัวเขาเป็นคนไม่มีฮอร์โมนเขาตัดมดลูกแล้วแล้วเขานอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยให้เขาไปบอกเนี่ยเพื่อนให้มาไม่รู้มันดียังไงเขาบอกว่าดีดีก็เอาลองไปใช้ดูก็แล้วกัน ผลปรากฏว่าพี่สาวกลับมาอีกอาทิตย์หนึ่งพี่สาวบอกเฮ้ย อะไรของมึงอ่ะพูดภาษาบ้านๆกันนะเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมอ่ะโอ้โหนอนหลับสบายไม่รู้มันเป็นอะไรมันคืออะไรกันแน่เนี่ยมันถึงได้หลับขนาดนี้นอนหลับสบายเหมือนมัน
อ่า
ไงอ่ะหลับสบายขึ้นและอาการปวดเนื้อปวดตัวมันเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย ขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นแหละค่ะจุดเริ่มต้นที่ได้หยิบมาใช้ก็เลยบอกกัดไปเอามาแตะให้แม่ดูซิว่ามันเป็นยังไง
อืม ตอนแรกคุณสิริพรให้ไปก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
พอเสร็จแล้วให้พี่สาวไปใช้ก่อนถึงได้ยอมใช้
ใช่
เข้าใจละ เข้าใจละก็คือด้วย มีคนถามอีกแล้วว่าตอนป่วยใช้ตัวไหนบ้างใช้ต่อเนื่องเลยไหม
ระยะแรกนะคะก็บอกตรงว่าใช้แต่ X39 อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องด้วยเพราะช่วงแรกๆก็พูดตรงเลยว่า เราคนนอนติดเตียงเนอะติดเตียงมาเป็นปีๆแล้วคิดดูจะเอาเงินที่ไหนมาล่ะคะเราก็ไม่มีเงินซื้อพี่หมูก็คงไม่ ได้ตั้งมูลนิธิบริจาคให้ทุกวัน ก็ พี่หมูให้ไปบ้างเวลามาบริษัทเมื่อก่อนมาบริษัทใหม่ๆอ่ะช่วงใหม่ๆอะค่ะเขาจะแจกทุกครั้งที่เข้าบริษัท2แผ่น3แผ่น5แผ่นทางบริษัทจะแจกเพราะช่วงนั้นมันเพิ่งเปิดบริษัทใหม่ๆ ก็ได้ใช้พวกนั้นนะคะไม่ค่อยได้ซื้อใช้เองจนมาเริ่มใช้เองจริงจังเมื่อเดือนมิถุนา
มิถุนาปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ ปีที่แล้วค่ะเริ่มใช้จริงจังเมื่อเดือนมิถุนาปีที่แล้ว ได้เริ่มใช้จริงจังพอเริ่มใช้จริงจังแล้วสิ่งที่เห็นที่รู้ก็คือตัวเองแข็งแรงขึ้นจากที่เคยเหนื่อยเคยหอบเมื่อก่อนพูดอย่างนี้มากๆไม่ได้นะคะพอพูดเนี่ยพูดไม่จบประโยคเหนื่อยมันหายใจไม่ทันเหมือนเราหายใจไม่อิ่มอะค่ะหายใจไม่ทันเราจะเหนื่อยเราจะพูดยาวๆไม่ได้นะคะแล้วก็ อาการของภูมิแพ้ตื่นเช้าก็มาจะเนี่ยน้ำมูกไหลไอจามอยู่ตลอด แล้วก็ เป็นไอ้นี่ด้วยเป็นโรคมรดกด้วยมรดกที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เบาหวานความดันได้หมดคือเป็นหมดทุกโรคว่างั้นดีกว่าคนเดียวสะสมมาหมดเกือบจะทุกโรค จนลูกสาวบอกว่าเวลาไปตรวจจริงบอกหมอว่าให้แม่ทีละโรคได้ไหมบุ๋มรักษาไม่ไหวไม่รู้รักษาโรคไหนก่อน แต่ ณตอนนี้นะคะณตอนนี้ไปหาหมอไปตรวจมาเมื่อประมาณ4เดือนที่แล้วที่ไปตรวจมาครั้งสุดท้ายเมื่อ4เดือนที่แล้ว ผลปรากฏว่าทุกอย่างดีหมดเบาหวานไม่มีนะคะน้ำตาลปกติความดันปกตินะคะหัวใจการเต้นของหัวใจตอนนี้เหลือ95ซึ่งหมอบอกว่านักกีฬาบางคนยังสู้ไม่ได้เลย เพราะว่าการเต้น95ของ95การเต้นของหัวใจ95เนี่ยแสดงว่าหัวใจแข็งแรงมาก
ค่ะ
ปอดไม่มีปัญหาค่ะทุกอย่างดีหมด
เพราะปอดไม่มีปัญหาแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่า คุณสุกิจถามว่าเป็นมะเร็งอะไรตอนนี้หายหรือยังครับ
อ๋อเป็นมะเร็งปอดค่ะหายแล้วค่ะตอนนี้ปกติทุกอย่างค่ะไม่งั้นไม่สวยอย่างนี้หรอกค่ะ
โอเคยอมค่ะยอมค่ะยอม คุณสิมีคนถามว่าใช้แต่ lifewave อย่างเดียวมีการทานอาหารเสริมออกกำลังกายด้วยไหมคะ
พูดตรงเลยนะช่วงนั้นอาหารเสริมไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะหยุดทุกอย่าง ก็อย่างที่บอกอะค่ะปัจจัยมันบังคับ ให้เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทานอาหารปกติออกกำลังกายส่วนมากจะไม่ได้ออกหรอกค่ะ เพราะว่า ออกกำลังกายในรถมากกว่าจะขับรถ ตลอดนะคะเฉพาะจะเป็นคนขับรถขึ้นเหนือล่องใต้อะไรจะขับรถเองจะเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งรถที่คนอื่นขับ จะต้องขับรถเอง ส่วนมากจะใช้ชีวิตอยู่บนรถ
ตอนนี้พี่ศรีอายุเท่าไหร่คะ
หืม
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อ๋อ62ค่ะ
อุ้ยบอกเขาว่า28พอ
<laughs>
โอ้ยเขาสวยใสมากนะคะพี่บีฉามานะ คนอายุ62อ่ะเราเคยป่วยนอนติดเตียงอ่ะใช้ lifewave ไม่นานนะคะสวยขึ้นมาสวยขึ้นมาไม่เท่าไหร่ค่ะแต่รายได้ขึ้นมานี่สิคะมหาศาลเลยนะจะบอกให้ตรงเนี้ย รหัสกี่รหัสอะไรที่เก็บไว้นะก็อย่าไปบอกเพื่อนนะก็บอกแค่ว่ารหัสศิวนารีมียอดเท่าไหร่นะคะ
เออ
โอเคเพราะว่าทุกมีคนยินดีด้วยนะคะขับรถเองเขาถามว่าขับรถเอง X39 ช่วยเรื่องสายตาไหมคะ
ค่ะไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเลยค่ะขับรถกลางคืนได้ไม่หลงทิศแล้วก็ไม่มีผ้ามัวค่ะไม่มีผ้ามัวแล้วก็ไม่มีแสบตาพูดถึงเรื่องตานะคะจะบอกว่าตอนก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้ X39 เนี่ยค่ะตัวเองเป็นต้อเนื้อด้วยนะคะเป็นต้อเนื้อถึงขนาดว่ามันจะเข้าเขาเรียกอะไรนะ มันลามมาจากข้อตาดำอะค่ะ จนไปหาหมอละว่าจะไป ให้หมอลอกละแต่ผลปรากฏว่ามาเจอคุณกบที่บริษัทขออ้างอิงนิดนึงนะคะ มาเจอคุณกบที่บริษัทคุณกบ เอามาติดที่ขมับสองข้างก็เลยลองบ้างผลปรากฏว่ามันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันจนเดี๋ยวนี้เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปผ่าตัดไม่ได้ไปลอกไม่ได้ไปลอกตา
คือมันค่อยๆหายไปเองเหรอพี่
ค่ะมันค่อยๆหายไปเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันหายไปตอนไหนอ่ะตอนนี้ไม่มีแล้วอะค่ะ แต่ตอนที่ใช้แรกๆนะคะหางตาเนี่ยจะมีเหมือนกับน้ำตา ออกมากองอยู่ทุกวันเลยเราจับบี้ๆเป็นทรายเลยค่ะ เหมือนมันขับออกมาค่ะ
X39 ตัวเดียวเหรอคะ
ค่ะระยะแรกใช้ S39 ตัวเดียวเพราะอีออนตอนนั้นก็ยังไม่มีตอนแรกๆบริษัทมีขายแค่ X39 แล้วก็มีซาลิไนท์มีแค่2ตัวแต่เป็นคนไม่มีปัญหาเรื่องนอนก็เลยไม่ได้ใช้ใช้แต่ X39 อย่างเดียวค่ะ
X39 อย่างเดียวเห็นไหมตอนนี้ก็นอกจากจะถามธุรกิจแล้วตอนนี้คนเริ่มถามสินค้าแล้วล่ะค่ะเยอะแยะมากมายก่ายกองในการถามแล้วนะคะ
ได้ค่ะได้ยินดี
โอเคมีคำถามอื่นๆใดๆอีกไหมคะเราใช้เวลามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะครบ1ชั่วโมงตามที่คุยกันแล้วนะคะ ถ้าไม่มีคำถามอื่นๆใดๆนะคะเอาดิฉันจะให้พี่สิปิดงานเป็นการเชิญชวนให้คนมาทำธุรกิจ lifewave กันค่ะ อ่ะไม่มีคำถามแล้วพี่สิจ๋าเอาเชิญชวนเพื่อนๆมาทำธุรกิจแบบพี่สิให้มันมั่นคงดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ จะบอกว่าธุรกิจ lifewave นะคะ เป็นธุรกิจเหมือนกับว่า พูดง่ายๆนะคะ ในความรู้สึกของตัวเองคิดว่ามันเป็นธุรกิจพิเศษ เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้มานานแล้ว 20 กว่าปี เรายังไม่เคยเจอสินค้าที่ไม่มีคู่แข่ง สินค้าที่เราเจอส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเสริมเครื่องสำอางอะไรต่ออะไรมากมาย ซึ่ง มีตัวเปรียบเทียบ มีคู่แข่ง มีการเปรียบเทียบ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่า แต่สินค้าที่ lifewave นะคะ เป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลก ไม่มีคู่แข่ง ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ นานค่ะ คิดว่าอีก 30 ปีก็ยังไม่มีใครตามเราทันได้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเขามีการจดสิทธิบัตรไว้นะคะ อยากจะเชิญชวนว่านี่นะคะมันคือโอกาสของพวกเรานะคะ โอกาสที่จะสร้างสุขภาพที่ดี สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตัวของเราได้ และคิดว่าเราทำงานกันไม่นานค่ะ อย่างที่เขาบอกค่ะ เหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตรนะคะ คิดว่าไม่นาน ตัวดิฉันเองอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยฉันคิดว่าเหนื่อยไม่เกิน1ปี1ปีอีก1ปีนะคะ เหนื่อยอีกไม่เกิน1ปี คิดว่าทุกอย่างจะ passive ได้แล้วนะคะ เพราะตอนนี้นะคะมันก็เริ่มสอเขาแล้ว มีแต่คน ทักถามเข้ามา ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่จริงๆเขารู้ละค่ะว่าเราทำอะไรอยู่ แต่ เขาเพิ่งจะหันมาสนใจในเมื่อเห็นเราอยู่นานนะคะ อยากจะบอกว่าอย่าทิ้งโอกาสนี้นะคะ โอกาสที่เราจะง่ายๆคือตอนนี้ lifewave เพิ่งเข้าในเมืองไทยได้ปีกว่าๆโอกาสที่เราจะมาอยู่ ในระดับต้นๆของบริษัทนะคะ เข้ามาก่อนค่ะ เพราะยังไงก็สินค้าตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่า มีแนวโน้มที่จะ เขาเรียกอะไรอะพัฒนาการ ทางการตลาดอะไรต่ออะไรอีกมากมายตามที่รู้มานะคะ ว่าจะมีการพัฒนาในการตลาดพัฒนาในการที่เราจะไปพูดคุยกับผู้คนให้กว้างมากขึ้นได้นะคะ อยากจะเชิญชวนค่ะว่ามาค่ะ อย่าปล่อยโอกาสนี้นะคะ มารวยด้วยกันที่ lifewave ค่ะ โดยดิฉันนะคะ ในฐานะผู้มาก่อนนะคะ ก็ยินดีนะคะที่จะ พูดคุยให้คำปรึกษาไม่ใช่ผู้รู้นะคะ ไม่ใช่เก่งนะคะ แต่ในฐานะผู้ที่มาก่อนอาจจะรู้อะไรที่มากกว่า ก็ยินดีค่ะ ยินดีที่ให้คำชี้แนะให้การปรึกษาแนะนำกันค่ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณพี่ศรีมากๆนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะเราได้ความรู้ค่ะกับ Senior Director คนเก่งของดิฉันนะคะสะพานบุญคนเก่งเลยนะคะทั้งไม่ว่าทั้งฝั่งราชบุรีกาญจนบุรีจะไปนครศรีธรรมราชจะข้ามไปฝั่งลาวนะคะจะไปตรงไหนพี่ศรีไปหม เลยค่ะ พี่ศรีเป็นคนหนึ่งที่ทำงานไม่หยุดยั้งแล้วก็ต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้พี่ศรีเองค่ะดำรงตำแหน่ง Qualified Senior Director ได้แทบทุกสัปดาห์เลยนะคะเอาละค่ะค่ำคืนนี้ค่ะเราคงจะต้องขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะซูมวันนี้โอ้ดิฉันมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยได้ความรู้มากๆเลยแล้วก็ได้แรงบันดาลใจอย่างดีด้วยนะคะจากคนป่วยติดเตียงมาเป็นคนรวยในอนาคตได้ยังไงนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่ศรีมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาแบบนี้นะคะถ้าคุณชอบใจนะคะการ
ค่ะ
pre training แบบนี้ค่ะอังคารพฤหัสศุกร์นะคะคุณเข้ามาเจอกับเราได้ในซูมแบบนี้นะคะและพบกันใหม่เป็นวันอังคารหน้านะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ